ค่ะ อ่าแล้วอ่าแล้วทีนี้เมื่อสักครู่เมื่อคลิปสักครู่ บอกว่า เอ่อการเรียนแบบนะคะ และทีนี้ก็ อ่าจะพูดถึงเรื่องของ การไม่มีประสบการณ์ การไม่มีประสบการณ์คุณคิดถึงใครคะ คือตันไม่ได้เรียนเรียน วิชานี้โดย โดยเข้าใจถึงแก่นแท้หรือว่ายังไงนะคะ ก็คือว่า ความรู้สึกตันคิดว่าการไม่มีประสบการณ์ ก็ ไม่ไม่ค่อยต่างอะไรกับ เด็กเพิ่งแรกเกิด นะคะเด็กเด็กเพิ่งแรกเกิดกับเหมือนกับชาวต่างชาติมาประเทศไทย ซึ่งไม่รู้อิโหนอิเหน่อะไรเลยนะคะ อ่าก็แล้วก็คือแม่ก็เคยพูดนะคะ โอ้โหถามอยู่นั่นแหละ พอโตมาสักหน่อยพอเริ่มพูดได้เด็กนะคะเด็กเด็กสักอ่า อายุราวๆสามสี่ขวบห้าขวบพอเริ่มพูดได้พูดเก่งก็ถามนะคะคือ ก็ คงจะใช่ความเป็นจริงนะคะ ถามอยู่นั่นน่ะถามทั้งวันไม่รู้จะถามอะไรนักหนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นก็คือ คุณคิดว่าคำว่าไม่มีประสบการณ์เนี่ยค่ะ เมื่อก่อนเหมือนจะรู้สึกเหมือนเคยเรียนนะคะวิชาสปชหรือว่าอะไรนะคะ การสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตหรือว่าอะไรอันนี้นะคะคือแล้วก็ทีหลังก็คือหมายถึงว่า มีเสียงเข้ามานะคะคุณพ่อคุณแม่ก็เข้ามาว่า ก็นี่ไงเด็กๆไม่มีประสบการณ์ไม่มีประสบการณ์เรื่องอะไรเลย ประสบการณ์ชีวิตหรือว่าประสบการณ์เรื่องอะไรที่แบ่งออกเป็น เอ่อกลุ่มๆนะคะ กลุ่มนั้นกลุ่มนี้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือ เอ่อก็ ก็ก็ ตันคิดว่าอย่างนี้นะคะแต่เมื่อเวลาที่เราไปถ้าเกิดว่าคุณได้ไปเรียน คุณก็ เออคือ มันดีกว่าการที่อายอะ การที่คุณการที่คุณอายการการที่คุณอายหรือคุณไม่กล้าที่จะขอเขาเขาเขาบอกว่า เหมือนอาจารย์นะคะคุณครูเอาอีกแล้วเอาคุณครูเอาอะไรอะ ครูบอกว่าเอานักเรียนไม่เข้าใจตรงไหนยกมือขึ้นแล้วก็ถามคุณครู ปรากฏว่าไงคะสมัยสมัยตอนนะคะ ไม่มีค่ะไม่มีเลยสักคนหนึ่ง เลยผ่านไปเลยค่ะจะเข้าหัวสมองเข้าไม่เข้ารู้ไม่รู้ไม่สนใจค่ะไม่ แต่อันนี้จริงนะคะ สักนิดนึงค่ะสักข้อนึงนะคะ อะไรก็ได้นะบ้างค่ะเป็นผู้นำในการที่คุณเป็นคนที่ยกมือขึ้นแล้วก็ขอถามคุณครูอาจารย์นะคะว่า ข้อคือไม่เข้าใจจริงๆค่ะอาจารย์ยังไงก็คืองงค่ะไม่เข้าใจไม่เคลียร์จริงๆนะคะ อะไรอย่างนี้นะคะข้อนี้นะคะ แต่คิดว่ามัน มันได้ประโยชน์นะคะมันได้ประโยชน์กว่าการที่ อุบเอาไว้ อาย ไม่อะ แล้วก็เลยผ่าน คือไม่จริงๆควรที่จะ ถาม อาจารย์สักหน่อยนะคะคือเห็นอาจารย์หรือคุณครูเป็นยังไงคะ ดุเอ่อ น่ากลัว เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะคะ เอ่อ คือ <laughs> ประมาณดุอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ก็เลยคิดว่าเออ ยังไงก็คือ อ่าแต่คือคือก็คือยังไงก็คือแต่สมัยก่อนก็คุณคุณครูก็ยังคงเป็นสะพานเพื่อที่จะให้ อ่าเด็กนักศึกษาหรือว่าอย่างเงี้ยนะคะ เป็นสะพานเพื่อไปสู่ เอ่อ เอ่อไปสู่ทางที่คุณครูก็ได้ คาดหวังอะไรให้กับนักเรียนเด็กนักศึกษาไว้นะคะ โอเคค่ะต่อเพลง เรียนเชิญของคุณคุณมาช่านะคะเพลงความดันทุรันสูงนะคะ ใครสั่งใครสอนอะไรไม่อยากจะฟังเท่าไรบางอย่างก็เถียงเป็นไฟใครขัดใจไม่ชอบเลยเมื่อไรจะพูดจะทำก็อยากจะทำทุกสิ่งยิ่งห้ามยิ่งยุจริงๆใครขัดใจไม่ชอบเลย บางอย่างก็รู้กันดีตัวอย่างก็มีให้ดูยังอยากจะเห็นจะดูลองให้รู้สักตั้งเถอะถ้าอยากจะรักใครๆไม่เหมาะไม่ควรเท่าไรยังอยากจะทุ่มลงไปใครขัดใจก็ตามเถอะ จริงคนเราก็เป็นเหมือนอะไรที่ดื้อรั้น เกี่ยวกับความดันคนเรามีสูงและมีต่ำแต่ความดันทุรังรุนแรงเกี่ยวกับความดันในใจ บางคนมันไม่อยู่ข้างข้างคู่คู่ขอเพียงได้เถียงกับเขาสักคำวันไหนได้ทำก็วันนั้น แต่สบายใจ เบเบ เบเบ เบ เบเบ No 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 ที่จริงคนเราก็เป็นเหมือนอะไรที่ดื้อรั้น เกี่ยวกับความดันคนเรามีสูงและมีต่ำแต่ความดันก็รังรุนแรงเกี่ยวกับความดันในใจบางคนมันมีอยู่ข้างๆคู่คู่ขอเพียงได้เถียงเขาสักคำวันไหนได้ทำกับวันนั้น แสนสบายใจ ลดลดลงมาหน่อย ความดันพลังสูง ลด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 ลงมาหน่อย เบเบ เบเบ เบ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  ลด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 ลงมาหน่อยเออ Goodbye.